สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักกีฬาไทยของเราในสื่อของชาติเพื่อนบ้านอาเซียนอย่าง Vietnam มาเล่าสู่กันฟัง กับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาว Vietnam หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยสื่อลูกยางในบ้านเขาหลายๆสำนักได้มีการนำเสนอข่าวกันว่าหนึ่งในผู้เล่นระดับตำนานของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่าง Onuma สิทธิรักษ์กำลังที่จะไปร่วมทีม Kinh Bắc Bắc Ninh ในลีก Vietnam และจะลงประเดิมสนามแข่งขันในรายการเลียนเวียดโพสต์แบงค์คัพ 2022 ในวันที่ 15 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งจากข่าวการไปเล่นให้กับสโมสรใน Vietnam ของ Onuma ที่ออกมาแบบนี้แม้ว่าจะยังไม่มีการแถลงข่าวออกมาอย่างเป็นทางการแต่ก็แน่นอนว่าได้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่แฟนวอลเลย์บอลของที่นั่นถึงดีลนี้กันอยู่มากพอสมควร โดยพวกเขาได้มีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาว Vietnam คนแรกนี่ได้มาแสดงความรู้สึกต่อข่าวนี้ว่านี่มันเจ๋งมากเลยส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ว่าด้วยการมีเธอคนนี้ทีมกินบักนั้นจะค่อนข้างเป็นของหนักเลย ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองถึงการที่เธอไปเล่นในลีก Vietnam ว่ามันจะคุ้มค่าที่จะได้ดูถึงแม้ว่า Onuma นั้นจะได้ผ่านจุดที่สูงสุดมาแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถามไปถึงหนึ่งในอาวุธหลักของ Onuma ว่าฉันไม่รู้ว่าเธอนั้นจะยังคงกระโดดเสิร์ฟอยู่หรือไม่ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์กึ่งติดตลกไปถึงหนึ่งในผู้เล่นของ Vietnam ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทีมอย่างกินบักนั้นมี Onuma ของ Vietnam อย่างดินถุยในตอนนี้ได้มี Onuma ตัวจริงแล้ว ซึ่งดินทิถุยเนี่ยเป็นอดีตผู้เล่นของทีมกินบักในตำแหน่ง outside hitter วัย 24 ปีที่เป็นเจ้าของฉายา Onuma แห่ง Vietnam จากการที่เธอมีส่วนสูงที่ใกล้เคียงกันและก็มีการตีได้หนักเหมือนกันด้วย ส่วนคนต่อมานี่ได้มองไปถึงโอกาสประสบความสำเร็จของทีม Kinh Bắc Bắc Ninh ในกรณีที่ได้ตัว Onuma ไปร่วมทีมว่า แบบนี้เนี่ยมอบถ้วยให้ไปเลยไหม ส่วนคนต่อมานี่ก็มองได้ว่า Onuma จะต้องสามารถคว้าหนึ่งรางวัลส่วนตัวไปได้ แต่ว่าจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแย้งถึงศักยภาพของเธอไปในอีกแง่มุมหนึ่งครับว่า แต่ตอนนี้เธอเริ่มอายุเยอะแล้วเธอไม่น่าที่จะดีอีกต่อไปแล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า Onuma อายุเยอะและเลยจุดพีคในอาชีพการเล่นของเธอจะไม่มีประสิทธิภาพซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองคล้ายๆกันไปอีกด้วยว่าผู้หญิงคนนี้ได้อ่อนแอในปัจจุบันไม่ได้มีความยืดหยุ่นในการเล่นเหมือนดั่งแต่ก่อนแล้ว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นต่อไปอีกด้วยว่า เธออายุเยอะแล้วทำไมถึงได้กล้าจ้างมาให้เปลืองเงิน แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มากล่าวว่าพี่สาวคนนี้อายุเยอะแต่ว่ายังคงเก่งนะและได้โปรดเอานุสรามาเล่นใน Vietnam ด้วยเพื่อให้ผู้เล่นของเรานั้นได้เรียนรู้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปด้วยว่า Onuma เนี่ยไม่ได้เล่นในระดับทีมชาติอีกแล้วแต่ว่าเธอยังคงเก่งมากนะและการเล่นใน Vietnam เนี่ยมันจะง่ายสำหรับเธอด้วย ซึ่งก็คล้ายกันกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็มองด้วยว่าเธอยังคงเหนือชั้นเมื่อเปรียบเทียบกับใน Vietnam ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า Onuma เนี่ยยังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะแม้จะเล่นมาหลายปีไม่ได้สูงมากและอาจเรียกว่าอ้วนได้แต่เธอก็มีระดับของการตีบอลที่ค่อนข้างสูงด้วยพลังที่ยอดเยี่ยมและในแง่ของระยะยาวแล้วเธอจะแสดงให้เห็นถึงทัศนคติในการแข่งขันแบบมืออาชีพมาก ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการกลับไปเล่นใน Vietnam ของเธอว่าสโมสรใน Vietnam จะต้องมีความกลัวแบบเก่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับ Onuma แต่อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวทักท้วงไว้นิดนึงแล้วว่าถึงแม้ว่ามีผู้เล่นต่างชาติแต่ถ้าตัวเซตไม่เหมาะสมมันก็ยังคงจะต้องเงียบ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่าถ้าตัวเซตแย่ Onuma ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองต่อไปด้วยว่าถ้าไม่มีตัวเซตแบบนุสราเธอก็จะต้องแบกทีมทั้งหมดแล้วถ้าเป็นตัวเซตของ Vietnam เธอก็อาจที่จะต้องบาดเจ็บ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า จ้างนุสราเถอะ Onuma นั้นได้อ่อนแอแล้วในตอนนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองได้ว่าต้องซื้อตัวเซตของไทยมาถึงจะสามารถเป็นแชมป์ได้ แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แย้งถึงประเด็นการที่จะมีมือเซตชาวไทยแล้วทำให้เป็นแชมป์ได้ว่า มันก็ไม่แน่หรอกถ้าบอลแรกยังเป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แพ้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวไปในเชิงประชดประชันเล็กๆถึงการที่มีผู้เล่นไทยไปร่วมทีม Kinh Bắc Bắc Ninh ว่า เมื่อปี 2019 ก็เอาวิภาวีมาและวางแผนว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้ได้แต่ว่าสุดท้ายก็แพ้ลองอันไป 3-0 เซตแล้วก็ตกรอบไม่รู้ว่าปีนี้มันจะเป็น 3-1 หรือเปล่า ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความกังวลแม้ว่าจะได้ผู้เล่นชาวไทยของเราไปร่วมทีมว่า สิ่งสำคัญมันก็คือคนที่จะผ่านบอลไปให้กับ Onuma นั้นเป็นมือเซตชาว Vietnam นะสิไม่ใช่มือเซตชาวไทย ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงความกังวลต่อเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่าถ้ามือเซตเป็นผู้เล่นอย่างฮูเยนกับเฮืองคิมฉันก็ไม่รู้ว่า Onuma นั้นจะเป็นอย่างไร ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปถึงเรื่องตำแหน่งเซตเตอร์ของที่นั่นแนวติดตลกไปอีกว่า ตัวเซตที่ Vietnam เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะ Onuma นั้นอายุเริ่มเยอะแล้วเธออาจจะต้องไปเช็คกระดูกที่หลังในภายหลัง ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยความเป็นห่วง Onuma ในเชิงเหน็บแนมตัวเซตในบ้านเขาอีกด้วยว่า คุณจะต้องได้รับประสบการณ์จากบอล2ของ Vietnam ฉันหวังว่าคุณจะทำได้ดีนะ แต่มาจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองต่างไปถึงประเด็นนี้ว่า มันจะไม่แย่ขนาดนั้นหรอก ตัวเซตในตอนนี้ก็ดีขึ้น และด้วยประสบการณ์ของ Onuma เธอจะยังคงสามารถจัดการกับมันได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า ด้วยระดับของ Onuma ฉันคิดว่าเธอจะสามารถปรับตัวได้โดยเร็ว ในขณะที่คนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปถึงประเด็นนี้ด้วยว่า Onuma เนี่ยเคยมาเล่นที่ประเทศ Vietnam แล้ว ฉันจึงคิดว่าเธอจะรู้สึกโอเค โดย Onuma นั้นเคยไปเล่นที่ Vietnam ในช่วงปี 2007 ถึง 2008 ครับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองถึงเหตุผลในการที่ทีม Kinh Bắc Bắc Ninh เนี่ยคว้าตัว Onuma ไปร่วมทีมในครั้งนี้ว่า ทีม Kinh Bắc Bắc Ninh นั้นต้องการคนที่เป็นผู้นำทีมนี้มีผู้เล่นที่ดี แต่ว่าบอล2นั้นอ่อนแอไปสักหน่อย แต่จากการฝึกซ้อมในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา มันก็มีความเป็นไปได้ที่บอล2นั้นจะพัฒนาขึ้น ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการได้เธอไปร่วมทีมว่า ทีม Kinh Bắc Bắc Ninh เนี่ยมี passion ในการเล่นกันที่ดีมาก ทีมนี้จะแข็งแกร่งขึ้นมากเมื่อได้ Onuma เข้ามาร่วมทีม ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายเนี่ยก็ได้มาแสดงความเชื่อมั่นถึงการได้ตัว Onuma เข้าไปร่วมทีมว่า ความทะเยอทะยานของทีมกินบักมันจะต้องคุ้มค่ากับการลงทุน ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวจากสื่อของ Vietnam ที่เกี่ยวข้องกับการไปเล่นให้กับสโมสรในลีกบ้านเขาของ Onuma สิทธิรักษ์ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาเรียบเรียงแล้วก็เล่าสู่กันฟังเป็นเกร็ดลูกยางเล็กๆน้อยๆกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลนะตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ